เข้าระบบ e-submission สำหรับผู้ประกอบการไม่ได้ ต้องแก้แบบนี้ค่ะ วันนี้นะคะมีลูกศิษย์หลังไมค์มาถามครูเกี่ยวกับการเข้าระบบ e-submission สำหรับผู้ประกอบการนะคะ ที่เข้าระบบ e-submission ไม่ได้ต้องแก้แบบนี้นะคะ คือ 1. สิ่งแรกนะคะ เราจะต้องเช็คก่อนว่าระบบเกิดการ error หรือเปล่านะคะ หรือเน็ตเราดีหรือเปล่านะคะ ถ้าข้อ 1 เราเช็คแล้ว ระบบใช้งานได้นะคะ หรือเน็ตใช้งานได้นะคะ แสดงว่าสิ่งที่2นะคะที่เราจะต้องมาเช็คเลย นั่นก็คือหนังสือมอบอำนาจเราหมดอายุหรือเปล่าค่ะ อันนี้นะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่าหนังสือมอบอำนาจนะคะ มีอายุเพียงแค่ 1 ปีเท่านั้นค่ะ แล้วก็สามารถที่จะไปต่อที่สสจ.จังหวัดของจังหวัดที่เราอยู่นะคะ หรือจังหวัดที่เราขอสถานที่ผลิตนั่นเอง และถ้าใครอยู่ที่กรุงเทพและนนทบุรีนะคะ ก็สามารถที่จะไป ติดต่อที่อย.กลางนะคะ ที่นนทบุรีได้ค่ะ หลายคนอาจจะลืมไปแล้วนะคะ เพราะว่าเราทำหนังสือมอบอำนาจมาเป็นปีแล้วไม่รู้ว่าเอกสารที่ต้องใช้เนี่ยต้องใช้อะไรกันบ้าง สิ่งแรกเลยนะคะที่ต้องใช้ในการทำหนังสือมอบอำนาจนะคะ ก็คือ สำเนาบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านของผู้มอบอำนาจแล้วก็ผู้รับมอบอำนาจนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวผู้ประกอบการเองแล้วไปทำเองนะคะ ก็คือเราก็จะเป็นทั้งผู้มอบอำนาจและผู้รับมอบอำนาจอันเดียวกันนะคะ เอกสารที่2นะคะก็คือ สำเนาทะเบียนบ้านที่เกี่ยวข้องนะคะ อย่างเช่น สำนักงานนะคะ หรือสถานที่ผลิตนะแล้วก็ สถานที่นำเข้านะคะ หรือสถานที่เก็บรักษาเครื่องสำอาง แต่ละที่เนี่ยบางคนนะคะอาจจะมีสถานที่เก็บรักษาเครื่องสำอางอยู่ที่อื่นที่ไม่ได้อยู่ที่เดียวกับสถานที่ผลิตเครื่องสำอางก็ได้ เอกสารที่เกี่ยวข้องเหล่านี้นะคะ ก็จึงจำเป็นที่จะต้องแนบไปกับในการทำหนังสือมอบอำนาจ และเอกสารที่3นะคะนั่นก็คือทะเบียนพาณิชย์หรือว่าทะเบียนการค้านะคะสำหรับ บุคคลธรรมดานะคะ ส่วน 4 ก็คือ สำหรับคนที่จดเป็นบริษัทนะคะ เป็นนิติบุคคลก็จะเป็นหนังสือรับรองบริษัทนั่นเองค่ะ เอกสารเหล่านี้นะคะก็จะแนบไปพร้อมกับหนังสือมอบอำนาจนั่นเองค่ะ หนังสือมอบอำนาจนี้นะคะ จะต้องมีเลขที่นะคะ ในการรันข้างล่างด้วยนะคะเห็นไหมคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะสำหรับผู้ประกอบการนะคะ ก็อย่าลืมไปต่ออายุหรือว่าไปทำหนังสือมอบอำนาจกันใหม่นะคะ เพื่อที่จะได้เข้าระบบ e-submission สำหรับผู้ประกอบการได้ค่ะ โอเคค่ะ ถ้าใครอยากจะได้ข้อมูลดีๆ แบบนี้นะคะ ในการทำเครื่องสำอาง ในการทำธุรกิจเครื่องสำอาง ก็อย่าลืมติดตามครูนกได้นะคะ หรือใครอยากจะได้ข้อมูลดีๆก่อนใครนะคะ ก็แอดไลน์มาที่ @ibc ได้ค่ะครูนกจะส่งตรงข้อมูลดีๆ แบบนี้ ไปให้คุณถึงที่เลยค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย